โครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น การจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ TPACK CLIL PBL และ CBL หน่วยอาหารดีมีประโยชน์ ระดับชั้นอนุบาล 3 โดยคุณครู kanok_rada รักเพื่อน
วันนี้เราจะมาเรียนหมู่
วันที่ 1 เรื่อง อาหารหลัก 5 หมู่
อาหารดีมีประโยชน์ มาเรียนกันนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะวันนี้คุณครูมีเพลงมาฝากนะคะชื่อเพลงว่าอาหารหลักห้าหมู่ อาหารหลักห้าหมู่ของไทยพวกเราจำไว้อย่าได้แพ้ขันหมู่หนึ่งเป็นเนื้อนมไข่ผลไม้ช่วยให้เติบโตแข็งขันหมู่สองก็แป้งเพื่อพันและน้ำตาลจะให้พลังหมู่สามคือผักต่างๆสีเขียวเหลืองต่างๆวิตามินหมู่สี่เป็นผลไม้สารพัดมากมายกินทั้งดินหมู่ห้ายังได้เนื้อไขมันทำเพื่อคุณร่างกายโอ้โหปรบมือให้ตัวเองเหรอ เด็กๆจ๋า เด็กๆลองหันหน้ามาหน้าห้องและเด็กวาดสายตานะคะตั้งแต่เลข1ถึงเลข5เลย ดูครบหรือยังคะ
ครูครบแล้ว
ครบแล้วเนาะคุณครูแยกเป็นตั้งกี่ประเภทคะ5ประเภทถ้าเราเอารวมกันทั้งหมดเลยเด็กจะแยกได้ไหมว่าอันไหนอยู่อะไรนะคะเราจะแยกยังไงกันดีแยกได้เหรอแล้วเด็กจะทำยังไงถึงจะแยกได้เดี๋ยวลองช่วยคุณครูหน่อยค่ะสมมติคุณครูไม่รู้เลยว่าอะไรอยู่หมู่อะไรใช่ไหมคะ ไหนเราจะแยกยังไงไหนใครตอบคุณครูได้บ้างทำยังไงดีคะ ทำยังไงดีคะลูกทำยังไงดีพอมันรวมกันแล้วทำยังไงดีคะ ทำยังไงดีคะ ทุกคนสงสัยใช่ไหมจะทำยังไงดีเนาะใช่ไหมคะเนาะได้ใครสงสัยบ้างโอ้สงสัยเนาะโอเคเราถึงเริ่มเรียนกันเลยโอเคไหมคะ นะ หมู่ที่หนึ่งจะให้โปรตีนนะคะกินแล้วมันจะให้โปรตีนแก่ร่างกายของเรานะคะก็จะมีเนื้อใช่ไหมคะเนื้อนี่เนื้อมีทั้งเนื้อหมูเนื้อไก่นะคะหรือว่าจะเป็นเนื้อกุ้งเนื้อปลาหมึกก็ได้นะคะเนื้ออะไรก็คืออยู่หมู่ นะคะ นะคะต่อไป เนื้อผ่านไปแล้วเด็กๆจ๋าต่อไปก็คือ นม มีนมโรงเรียน นะคะนมก็อยู่หมู่หนึ่งนะคะแล้วก็มีอะไรอีก ไข่ว่ามีไข่นะคะ กินทั้งหมดนี้ก็คือหมู่อะไร หมู่หนึ่งต่อไปหมู่อะไรเอ่ย นี่หมู่สองคืออะไรคะลูกคืออะไรคะ ขนมปังเนาะขนมปังคืออะไรคะ
ขนมปัง
อาจจะ
ขนมปังชีสขนมปังชีส
ขนมปังชีสใช่ไหม แล้วอันนี้
อะไร
ข้าวนะคะ ต่อไปอันนี้ น้ำตาลอันนี้ล่ะ อันนี้เขาเรียกว่าแป้งนะคะเอาไว้ทำขนมนะคะอันนี้ก็เป็นแป้งเหมือนกันแต่ว่าเขาเอาไว้ทอดไก่นะคะใส่แล้วก็ทอดไก่ให้มันกรอบๆนะคะเด็กกินไปแล้วจะได้คาร์โบไฮเดรตนะคะนะคะต่อไปเป็นหมู่ที่เท่าไหร่คะ หมู่ที่3อันนี้คือหมู่ที่3มองมาแล้วมีแต่อะไรทั้งนั้นเลยคะผักทั้งนั้นเลยอันนี้คือผักอะไรคะ แครอทนะคะที่รู้จักแครอทแครอทมีสีอะไรคะ ส้มนะคะอันนี้ คือกะหล่ำปี กะหล่ำปีนะคะต่อไปอันนี้ ผักกาด ผักกาดนะคะ ต่อไปอันนี้ มะเขือเทศนะคะสุดท้ายคืออะไรคะ แตงกวา ดังนั้นหมู่ที่3เนี่ยจะประกอบไปด้วยผักนะคะผักอะไรก็แล้วแต่ก็คือดูหมู่ที่3นะคะนี่ เราให้เด็กกินผักไปนะคะมันก็จะทำให้เราได้ ทำให้เราแข็งแรง นะคะต่อไปเป็นหมู่ที่4นะคะเด็กมองมานะคะมีแต่ผลไม้ทั้งนั้นเลยเนาะอย่างแรก กล้วย ต่อไปนี่ ส้มนะคะ แล้วมีผลไม้อะไรอีกบ้างที่ครูไม่ได้เอามาวันนี้ ที่ครูไม่ได้เอามาวันนี้นะมีอะไรบ้างนะผลไม้ที่เด็กรู้จัก ส้มโอ แตงโมอะไรอีก องุ่นดังนั้นหมู่ที่4เนี่ยมันเป็นอะไรคะนี่ทั้งหมดเลยผลไม้เก่งมาก ต่อไปหมู่สุดท้ายเป็นหมู่ที่เท่าไหร่คะ หมู่ที่5อุ้ยถูก
น้ำมันทอดไก่
หมู่ที่5นะคะ เขาบอกว่าหมู่ที่5อย่าได้ลืมกิน มันเป็นไขมันทั้งสิ้น มันจะช่วยให้เราอบอุ่นร่างกายใช่ไหมคะ หมู่ที่5เราก็ไม่ลืมกินนะคะเราต้องกินไขมันด้วยนะคะทั้งน้ำมันพืชน้ำมันหมูนะคะล้วนเป็นไขมันทั้งหมดเลยนะคะเนาะทีนี้เด็กๆจ๋า สรุปแล้วอาหารหลักมีทั้งหมดกี่หมู่ 5 หมู่นะคะ หมู่หนึ่ง แน่หมู่หนึ่งหมู่หนึ่งมีอะไรบ้างนะหมู่ มีนมมีอะไรอีกคะ มีไข่เป็ดโอ้โหไข่ไก่ได้ไหมคะไข่ไก่ได้ไหมไข่ไก่ได้ไหมคะ ไข่ไก่ก็ได้ไข่อะไรก็ได้หมดเลยใช่ไหมคะแล้วก็มีอะไรอีกนอกจากนมนอกจาก นมนอกจากไข่ นมโรงเรียนเนี่ยหมู่สองมีอะไรบ้างหมู่สองมีอะไรบ้างจ๊ะ มีขนมปังมีอะไรอีกเนี่ย มีอะไรอีก ต่อไปหมู่สามมีอะไร ต่อไปหมู่สี่มีอะไร ผลไม้ไม่ใช่นะคะก็คือผลไม้เนาะหมู่ที่ ไขมันนั่นเองนะคะ คือจะให้เด็กออกมา สำรวจนะคะสำรวจดูว่าแต่ละหมู่เนี่ยมีอะไรบ้างจับดูได้นะคะดมดูได้ นะคะเนาะใครจะออกมาบ้าง เลยเนาะ ปรบมือ5 ครั้ง ทีนี้เมื่อสักครู่เราได้ดูกันไปแล้วว่าอาหาร หลัก5หมู่มีอะไรบ้างนะคะต่อไปเราจะมาเล่นเกมกันนะคะชื่อเกมว่าแยกหมวดหมู่อาหารหลัก คุณครูก็จะมีรูปนะคะวัสดุเป็นรูปอะไรให้เด็กๆนะคะ เขาเรียกว่าวัตถุดิบ เอาให้นะคะตัวอย่างเช่นสมมติว่าเด็กๆได้นี้ ได้ส้มใช่ไหมคะได้ส้มส้มอยู่หมู่ไหนเอ่ยส้มอยู่หมู่ไหนนะ ส้มส้มส้มโอ้หมู่ที่สี่เก่งมากเด็กๆก็เอามาติดตรงนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณครูจะให้ เด็กๆเลือกวัตถุดิบที่อยู่ในนี้นะคะเลือกอันไหนก็ได้ที่เด็กชอบนะคะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับอาหารนะคะโอเคนะคำแรกนะคะรูปอะไรเอ่ย แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลภาษาอังกฤษว่า Apple Apple ไป Orange Orange Strawberry Strawberry Watermelon Watermelon Banana Banana Milk Milk.
วันที่ 2 เรื่อง นมวัวดีมีประโยชน์
วันนี้ก็ยินดีต้อนรับหนูๆน้องๆนะลูกนะคะ ที่มาเยี่ยมฟาร์มคุณครูรู้จักไหมคุณครูอะไร อันนี้เป็นฟาร์มของคุณครูลำดวนกับคุณครูประดิษฐ์ใช่ไหมคะ ไหนใครเคยมาบ้างแล้วยกมือ เหรอโอ้เก่งเก่ง เดี๋ยววันนี้ได้มาดูวัวคุณครูมาเที่ยวฟาร์มคุณครูนะคะ จะได้ไปเล่าให้เพื่อนๆผู้ปกครองฟังว่าได้มาเยี่ยมฟาร์มคุณครู
อุ้ยตัวนั้นใหญ่อะใหญ่อะ ใหญ่กว่าฟาร์มอีก โอ้โหไม่เห็นเมือน้ำตาลไหมใจอะ ไม่เห็นอะนู่นไง อะนู่นไงใหญ่
วัวมันจะกินอาหารสองอย่างนะลูกนะ ถ้าอาหารหยาบก็มีพวกฟาง พวกหญ้า และก็ข้าวโพด เราเรียกอาหารหยาบนะคะ อันนี้อาหารข้นก็คืออาหารที่เป็นเม็ดๆที่เขาทำสำเร็จมา เห็นไหมคะที่คุณครูเอามาให้เมื่อกี้ เห็นไหมลูก อาหารเราเรียกว่าอาหารข้นนะ มีทั้งเม็ดและก็มีทั้งผง
มันตกใจ
นะอันนี้อะไรคะเนี่ย
มีอะไรบ้างนะ
มันสำปะหลังใช่ไหมมันสำปะหลังนี่ส่วนนี้คือ ส่วนที่เป็นรากใช่ไหมรากมันมีอาหารใช่ไหม มันจะมีหัวอยู่ที่ไหนใต้ดินใช่ป่ะเวลาเราขุดขึ้นมาไหนพ่อแม่ใครทำมัน นี่แหละนี่แหละนี่เขาก็เอามาตัดแล้วก็มาบดนะอันนี้ก็มีอะไรมีกาก อะไรบ้าง กากมะพร้าวมะพร้าวฟังก่อน มีวัวที่รีดนมนะคะ ฟาร์มคุณครูนี่ก็จะแบ่งเป็น3เกรด นะ3เกรด เกรดที่1คือนมมาก20โลขึ้นไปนี่คุณครูก็จะแบ่งเป็นพวก นมมากนะคะ แล้วก็ถ้า15โล ก็จะแบ่งเป็นขนาดกลางนะคะแต่ถ้าต่ำกว่า10โลเนี่ยคุณครูก็จะปล่อยลงมาข้างล่างแสดงว่าเป็นวัวที่นมเป็นไงลูกนมน้อยใช่ไหมคะ อันนี้ นมวัวเนี่ย คุณครูเช้าเนี่ยคุณครูก็จะต้องล้างทำความสะอาดเต้ามันใช่ไหมคะตี 4คุณครูก็ขึ้นมาแล้วมาให้อาหารแล้วก็มาล้างนมแล้วก็รีดนมแล้วก็รีบไปส่งที่สหกรณ์โคนมของเราตอนเย็น3 โมงเย็นคุณครูก็จะรีดอีกรอบนึงนะก็ต้องล้างเต้าให้สะอาดใช่ไหมคะ ไม่งั้นเชื้อโรคมันจะติดมากับนมใช่ไหมเราต้องล้างนมให้สะอาดเลยนะรีดเสร็จคุณครูก็ต้องรีบใส่ถังเอาไปส่งอีกเพราะว่าเขาห้ามทิ้งเกิน3 ชั่วโมงนะคะคราวนี้ วัวเนี่ย ไม่เหมือนเรานะเรามีกี่กระเพาะ มีกระเพาะลูกมีกระเพาะเดียวใช่ไหมใช่ไหมคะแต่วัวมีตั้ง4กระเพาะ นะ วัวมี4กระเพาะนะวัวเนี่ยสามารถที่จะ ผลิตเอาอาหารที่มันกินเข้าไปเนี่ย มันก็ไป ตามกระเพาะต่างๆมันมี4กระเพาะใช่ไหมมันมีตับไตไส้พุงเหมือนเรานี่แหละของวัวมันก็จะทำไมกว่า มันก็จะใหญ่กว่าใช่ไหมคะ หนูมีหัวใจเปล่า
หัวใจไหมจ๊ะ
วัวก็มีหัวใจหนูมีตับไหม มีวัวก็มีหนูมีลำไส้เปล่ามีวัวก็มีเหมือนกันวัวก็ขับถ่ายเหมือนเราเลยมีอวัยวะมีก้นมี ที่ปัสสาวะด้วยใช่ไหมคะ ถ้าวัวตัวเมียมันจะมี อะไรอวัยวะตรงก้นถูกไหมถ้าเป็นวัวตัวเมียนะ ใช่ไหมคะตัวผู้ก็มีเหมือนกันแต่สังเกตตรงไหน ตัวผู้ไม่มีนมใช่ป่ะถ้าตัวเมียมันถึงจะมีนมมันมีนมกี่เต้าหนูดูสิ ดูสิวัวมีนมกี่เต้าลูก4 เต้านะ ตัวนี้ชื่อบุชเชอร์
บูชเชอร์สีอะไรลูกสีอะไรคะ สีแดงเนาะ
ใครจะตัดอีก
บูชเชอร์เป็นตัวผู้หรือตัวเมีย ตัวผู้
ตักมาเลย
พยายาม ไม่อยู่เลยที่นี่พยายามจะ
ใกล้ๆหน่อยมันจะได้กินถึง
ไปเยอะ
ไหน
ไม่ใช่สี โน่นอ่ะแต่ตรงโน้นอ่ะ ตุ้นอยู่นู่น
ควาง สีเหมือนควางไหม อันนี้เราเรียกว่าถังนม ถังนมอันนั้นเครื่องรีดนมเห็นไหมคะ เห็นไหม นั่นน่ะต้องเอามาประกอบมีสายยางดูดนมมีผ้าเช็ดเต้านะครูต้องมีเครื่องซักผ้าด้วยเพราะว่าต้องซักทำความสะอาดทุกวันนะล้างนมเสร็จก็ต้องเอาผ้าเช็ดให้สะอาดแล้วถึงจะได้รีด นะคะ บ้านใครเลี้ยงวัวนมมั่ง เหรอโอ้เก่ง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 
วัวมีสีอะไรบ้างคะ
สีแดงมีสีส้มน้ำตาลแดงสีขาว
อวัยวะของวัวมีอะไรบ้างคะ
หัวใจมีตาหูจมูกปากแล้วก็หน้าแล้วก็ขาแล้วก็ตัวหัวใจตัวเมียมีนม
นมวัวไปทำอะไรได้บ้างคะ
ทำนมโรงเรียน ทำนมชมพู ทำไอติม
สวัสดีค่ะเด็กๆ
วันที่ 3 เรื่องไอศกรีมจากนม
เด็กรู้ไหมคะว่าหนูจะพาทำอะไรเอ่ย โอ้โหไอศครีมใช่ไหมคะอยากทำไหมคะ อยากทำเนาะแต่ว่าก่อนที่เราจะทำไอศครีมกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงก่อนนะคะชื่อเพลงว่าดื่มนมกันเถอะ หนึ่งสองสามดื่มดื่มดื่มเรามาดื่มดื่มนมกันเถอะดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะดื่มนมเยอะๆร่างกายแข็งแรงโอ้โหสุดยอดมากปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะ จะพาทำไอศครีมจากนมใช่ไหมคะแต่ว่าก่อนที่เราจะทำไอศครีมจากนมเดี๋ยวคุณจะให้เด็กดูคลิปวิดีโอวิธีการทำก่อน นี่วัสดุอุปกรณ์ที่ครูเตรียมมาให้เนาะอันนี้เรียกว่าอะไรคะ นมโรงเรียนนะคะเด็กๆรู้ไหมนมโรงเรียนทำมาจากอะไรคะ
นม
นมอะไรนะ นมวัวใช่ไหมคะนี่นมโรงเรียนเนาะใช่แล้วต่อไปนี้เรียกว่าอะไรคะ เรียกว่าแม่พิมพ์ไอศครีม อันนี้เป็นแม่พิมพ์นะคะส่วนอันนี้เป็นฝาปิดเนาะฝาปิดของมันเนาะอ่ะทีนี้ อันนี้คือท็อปปิ้งต่างๆที่คุณครูเตรียมมา ข้าวโพดอันนี้ล่ะ เยลลี่อันนี้นะคะ โอริโอสุดท้ายซีเรียลนะคะเก่งมากเลยอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ครูทำมา กระบวยกระบวยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันทำให้ท็อปปิ้งอันนี้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นชิ้นใหญ่หรือชิ้นเล็ก
ชิ้นใหญ่
มันเป็นชิ้นใหญ่เนาะแต่ใครอยากมาทำโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะเลือกคนที่เรียบร้อยนะคะ ออกมาช่วยทำนะคะ เราจะต้องใช้อะไรหั่นเนาะมันเป็นอันนี้ใหญ่มากเลยต้องใช้มีดใช่ไหมคะนี่คุณครูเตรียมมีดน้อยมาให้นะคะ แล้วเราก็ นี่แบบนี้นะคะเดี๋ยวให้ใครมาช่วย
มันจัดให้
เมื่อสักครู่นี้เราได้ทำท็อปปิ้งของเราเป็นชิ้นเล็กๆแล้วใช่ไหมคะเด็กๆจ๋าเนาะต่อไปเราจะเทนมลงไปในนี้นะคะอันนี้เป็นขวดเป็นเหยือกนะคะที่ครูซื้อมา ต่อไปเราจะใส่ท็อปปิ้งลงใน แม่พิมพ์ไอศครีมของเรานะคะ หลังจากที่เราใส่ท็อปปิ้งเสร็จแล้วเราก็ใส่อะไรลงไป นมชมพูที่เราเตรียมไว้นะคะโอเคนะคะ เดี๋ยวเริ่มทำเลยนะคะ
City lights 끝없이 올라가 tonight. Let it shine. Oh yeah, right. We're going up higher tonight. 전화해줘, yeah, I'm on my way. Hold tight, we'll dance all day. Where the city shines so bright. No need under neon lights. Oh, oh, 같이 놀자. Let's just have some fun. Oh, oh, 미루지 마.
ไหนครับ
Apple Apple
สุดยอดเลยต่อไป
Orange Orange
ต่อไป
Banana Banana
ต่อไป
Strawberry Strawberry
อ่ะ
Mango Mango
สุดท้าย
Watermelon Watermelon
โอ้โหตบมือให้น้องๆหน่อยค่ะสุดยอด
แล้วไอศกรีมมันแข็งได้ยังไงครับ
ตอนแรกมันเป็นน้ำเนาะแล้วทีนี้เราเอาไปแช่ มันก็ด้วยความเย็นเนาะมันในตู้เย็นอะมันเย็น มันก็เลยแข็งตัวนะคะจับตัวกันจับตัวกันจนมันเป็นก้อนใช่ไหมคะจะให้เด็กๆแกะสลัดไอศครีมนะคะที่เราได้ทำกันมานะคะนี่นะคะตอนนี้มันแข็งตัวแล้วเนาะอยากแกะไหมคะ
โอ้น่ากิน
อยากแกะแล้วเนาะนี่เดี๋ยวคุณครูจับให้ดูนี่มันแข็งแล้วแน่นแบบนี้นะคะเนาะเราจะแกะทำให้ดู
เฮ้ยมันเอา
ว่าต้องเข้ามาใกล้ๆแต่มาใกล้ๆให้เห็นเออให้เห็นตรงนี้โอเคเดี๋ยวทำแบบนี้นะ
เป็น
แล้วก็เราเอานิ้วเราเนี่ยเด้งขึ้นมาแบบนี้นี่ช่วยเราก็เด้งขึ้นมานะคะแล้วเราจะดึงออกก่อน นี่เราทำแบบนี้นี่ขึ้นมา
เฮ้ย
ว้าว
ข้าวหวยน่ากินจังอ่ะ
สะท้อนผลการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ หน่วย อาหารดีมีประโยชน์ การจัดกิจกรรมต้องอาศัยความร่วมมือจากเด็ก โรงเรียน ประสานความร่วมมือกับชุมชนและผู้ปกครอง เด็กเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติ Learning by Doing เกิดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เช่น ทักษะการสังเกต ทักษะการจำแนกประเภท และเด็กได้นำประสบการณ์เดิมมาต่อยอดกับประสบการณ์ใหม่ เปลี่ยนบทบาทครูจากผู้สอนเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการเรียนการสอน กระตุ้นกระบวนการเรียนรู้ให้เด็กกล้าคิด กล้าทำ และแสดงออกอย่างเหมาะสม โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากชุมชนในการจัดการศึกษา และสนับสนุนการทำงานของโรงเรียน ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ และสนับสนุนแหล่งเรียนรู้ให้กับโรงเรียน